สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่การเจาะลึกข้อมูลชุดนี้นะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องรายงานการพัฒนาระบบราชการประจำปี 2566 ของ ก.พ.ร. ครับ รายงานนี้ก็เหมือนเป็นภาพรวมความพยายามของภาครัฐไทยนะครับ ที่จะปรับตัวยกเครื่องตัวเองให้ทันสมัยขึ้น มีประสิทธิภาพมากขึ้น แล้วก็ตอบสนองประชาชนได้ดีขึ้นด้วย วันนี้เราจะมาลองกลั่นเอาประเด็นสำคัญสำคัญกันครับว่าปี 2566 เนี่ย มีอะไรคืบหน้าบ้างที่จับต้องได้ โดยเฉพาะที่เขาพูดถึงรัฐที่ล้ำหน้าด้วยดิจิทัล กับรัฐที่เปิดกว้างให้คนมีส่วนร่วมมากขึ้น อ่ะ ลองมาดูกันครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ รายงานนี้ก็ให้ภาพความพยายามปฏิรูปในหลาย ๆ ด้านเลยนะคะ ทั้งเรื่องโครงสร้างองค์กร การปรับปรุงบริการ แล้วก็การจัดการภายในให้ดีขึ้น ซึ่งทั้งหมดนี้จริง ๆ แล้วก็เชื่อมกับยุทธศาสตร์ชาติ แล้วก็แผนพัฒนาต่าง ๆ นะคะ สิ่งที่น่าสนใจมาก ๆ คือการพยายามนำเทคโนโลยีใหม่ ๆ แนวคิดใหม่ ๆ มาปรับใช้จริงจังมากขึ้นค่ะ
ครับ จุดที่ผมว่าน่าสนใจมากเลยคือเรื่อง e-service หรือบริการภาครัฐผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ อันนี้ดูเหมือนเร่งเครื่องเต็มที่เลยนะครับ เห็นว่ามีบริการใหม่ๆ เพิ่มขึ้นตั้ง 29 บริการ แล้วก็มีบริการสำคัญตามนโยบายอีก 12 อย่าง อย่างเช่น แอปไทย ID ยืนยันตัวตน หรือจ่ายภาษีที่ดินออนไลน์ หรือแจ้งเตือนสิทธิสวัสดิการต่างๆ พวกนี้ เขาบอกว่าช่วยลดต้นทุนแฝงให้คนกับธุรกิจไปตั้ง 4,200 ล้านบาทนะครับ แถมคนพอใจตั้ง 81%น่ะ โห 81%นี้ไม่ธรรมดานะครับสำหรับบริการภาครัฐ
ค่ะ ตัวเลข 81%นี่ก็น่าสนใจนะคะ แต่ถ้ามองลึกลงไปอีกนิดนึงเนี่ย คือมันไม่ใช่แค่การทำแอปขึ้นมาใหม่ๆ เท่านั้น แต่มันคือความพยายามจะเชื่อมระบบหลังบ้านด้วยค่ะ อย่างศูนย์แลกเปลี่ยนข้อมูลกลาง GDX ที่ตอนนี้มีข้อมูลเชื่อมกันแล้ว 74 ชุด อันนี้สำคัญมากนะคะ เพราะมันจะช่วยลดการขอเอกสารซ้ำๆจากประชาชนได้ แล้วก็มีการเปิดข้อมูลภาครัฐผ่าน data.go.th อีก เป็นหมื่นชุดเลยค่ะ อันเนี้ยก็เป็นหัวใจของรัฐบาลดิจิทัลเลย แล้วก็มีการเตรียมตัวรับการประเมิน Be Ready ของธนาคารโลกด้วยนะคะ ก็เป็นการยกระดับมาตรฐานไปในตัวค่ะ
อ๋อ ครับครับ นอกจากเรื่องดิจิทัลแล้ว เหมือนจะมีเรื่องการทดลองใช้วิธีการใหม่ๆด้วย อย่างที่เขาเรียกว่าการสะกิดหรือ nudge อันนี้น่าสนใจมากครับ มันคืออะไรล่ะครับ
อ๋อค่ะ นัดนี่มาจากแนวคิดเศรษฐศาสตร์พฤติกรรมค่ะ คือแทนที่จะออกกฎบังคับอย่างเดียว ก็ลองใช้วิธีสะกิดเบาๆ ให้คนปรับพฤติกรรม อย่างในรายงานเขายกตัวอย่างโครงการนำร่องเรื่องการคัดแยกขยะอาหารในชุมชนนะคะ ผลคือกลุ่มที่เขาให้ทั้งถังขยะ แล้วก็ให้ข้อมูลความรู้ไปด้วยเนี่ย มีพฤติกรรมคัดแยกขยะเพิ่มขึ้นถึง 76%เลยนะคะ
โอ้โห 76%เยอะมากเลยนะครับ แสดงว่าไม่ต้องบังคับเสมอไป แค่ให้ข้อมูล ให้เครื่องมือ ก็เปลี่ยนพฤติกรรมได้
ใช่ค่ะ เป็นสัญญาณที่ดีนะคะว่าเริ่มมองหาเครื่องมือใหม่ๆ มาใช้ในการบริหารจัดการภาครัฐมากขึ้น
แล้วเรื่องการปรับโครงสร้างองค์กรล่ะครับ มีอะไรเด่นๆ บ้างไหมครับ
ก็มีการปรับเปลี่ยนเพื่อให้คล่องตัวขึ้นค่ะ อย่างการตั้งกรมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ และสิ่งแวดล้อมขึ้นมาโดยเฉพาะ อันนี้ก็เพื่อรับมือประเด็นสำคัญระดับโลกเลย หรือการทดลองใช้ Sandbox ค่ะ อันนี้เหมือนเป็นพื้นที่ทดลองเล็กๆ ให้หน่วยงานบางแห่งเช่น กรมเชื้อเพลิงธรรมชาติ หรือสทนชเนี่ยได้ลองนวัตกรรมใหม่ๆ โดยอาจจะผ่อนคลายกฎระเบียบบางอย่างชั่วคราวในพื้นที่จำกัดจำกัดก่อนนะคะ เพื่อดูผลลัพธ์ก่อนจะขยายผลจริง
อ๋อ เหมือนเปิดพื้นที่ให้ลองผิดลองถูกก่อนขยายวงกว้าง
ประมาณนั้นเลยค่ะ แล้วก็ยังมีการประเมินผล การให้รางวัลเลิศรัฐ เพื่อเป็นแรงกระตุ้นเหมือนเดิมนะคะ ซึ่งปี 66 เนี่ย มีหน่วยงานส่งผลงานเข้าประกวดเยอะสุดเป็นประวัติการณ์เลยค่ะ ก็แสดงว่ามีแรงจูงใจในการพัฒนามากขึ้น
ฟังดูมีความคืบหน้าเยอะเลยนะครับ แต่แน่นอนว่าการปฏิรูปมันก็คงมีอุปสรรค มีความท้าทายอยู่บ้าง อะไรคือความท้าทายใหญ่ ๆ ครับที่ระบบราชการไทยยังต้องเจออยู่
ค่ะ ความท้าทายสำคัญเลยนะคะ อันดับแรก ๆ เลยคือการทำให้บริการดิจิทัลเนี่ยมันเป็นแบบเบ็ดเสร็จจริง ๆ หรือ end to end คือหมายถึงเริ่มจนจบกระบวนการได้บนออนไลน์ทั้งหมดเลย ซึ่งปัจจุบันจากเป้าหมายทั้งหมดเนี่ยก็ยังทำได้ไม่ครบนะคะ ยังมีช่องว่างอยู่มาก อีกเรื่องก็คือการสร้างมาตรฐานกระบวนการทำงานให้มันเหมือนเหมือนกันเป็นในทิศทางเดียวกันทุกหน่วยงาน อันนี้ซับซ้อนมากค่ะ แล้วก็มีเรื่องต้นทุนเทคโนโลยีที่สูงขึ้น อันนี้ก็เป็นภาระเหมือนกันนะคะ และที่สำคัญมากๆ ไม่แพ้กันเลย คือการปรับเปลี่ยนวัฒนธรรมองค์กรภาครัฐค่ะ ให้เปิดกว้างจริง ๆ รับแนวคิดใหม่ ๆ รับการมีส่วนร่วมจากข้างนอกอย่างแท้จริง ไม่ใช่แค่ทำตามรูปแบบนะคะ ต้องให้มันฝังอยู่ในวิธีคิดวิธีทำงานเลย
ครับ เรื่องวัฒนธรรมองค์กรนี่น่าจะปรับยากแต่ก็สำคัญมาก ๆ เลยนะครับ งั้นสรุปได้ว่าปี 2566 เนี่ย ระบบราชการไทยพยายามอย่างชัดเจนเลยที่จะก้าวสู่ยุคดิจิทัล แล้วก็เปิดกว้างมากขึ้น มีผลลัพธ์ที่พอจับต้องได้นะครับ ทั้ง e-service ที่สะดวกขึ้น การลองนวัตกรรมใหม่ๆ การปรับโครงสร้าง แต่ก็ยังเหมือนมีการบ้านชิ้นใหญ่รออยู่ โดยเฉพาะการทำให้การเปลี่ยนแปลงทั้งหมดเนี่ย มันสมบูรณ์จริง ๆ เชื่อมโยงกันแล้วก็ยั่งยืนไปยาวๆ นะครับ
ใช่ค่ะ ประเด็นที่น่าจับตาดูต่อไปเลยก็คือว่า ภาครัฐจะเร่ง speed ในการเชื่อมโยงบริการดิจิทัลทั้งหมดให้มันไร้รอยต่อจริง ๆ บนแพลตฟอร์มกลาง อย่าง Biz Portal สำหรับธุรกิจ หรือ Citizen Portal สำหรับประชาชนได้เร็วแค่ไหน และอีกเรื่องคือจะสร้างกลไกที่เปิดให้ภาคส่วนอื่น ๆ ค่ะ ทั้งเอกชน ประชาสังคม เข้ามาร่วมออกแบบร่วมแก้ปัญหาซับซ้อนมาก ๆ อย่าง PM 2.5 หรือการเปลี่ยนผ่านสู่เศรษฐกิจสีเขียวได้อย่างมีประสิทธิภาพจริง ๆ ได้ยังไง อันนี้น่าติดตามมากค่ะ
น่าคิดมากครับ
งั้นคำถามทิ้งท้ายที่อยากชวนให้ลองคิดกันต่อก็คือว่าอีกสัก 2-3 ปีข้างหน้าเนี่ย อะไรคือความเปลี่ยนแปลงที่คนทั่วไป อย่างเราๆจะรู้สึกได้จริง ๆ ครับ เวลาไปติดต่อหรือรับบริการจากภาครัฐ และที่สำคัญไปกว่านั้นคือ แล้วประชาชนจะมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนการปฏิรูปนี้ ได้ยังไงบ้าง นอกเหนือจากการเป็นแค่คนใช้บริการดิจิทัลเฉยๆ เป็นโจทย์ที่ท้าทายและน่าติดตามมากๆครับ